คุณท่าน สาธมิกทุกรูป แล้วก็โยม ด็อกเตอร์ yasothara กระผมจะมาเปิดอย่างนี้ กระผมจะมา
เดี๋ยวครับ ท่านชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ชื่อลืม ชื่อลืม
กระผมชื่อพระฉลองชินวโร วงเล็บบุญทา วัดปราสาทบ้านจาน ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ จะมารายงานวิชาเจริญจิตและปัญญา มีสองวิธีใหญ่ๆ คือ การฝึกเพื่อใช้งานทางปัญญาหรือมุ่งประโยชน์เพื่อให้เกิดปัญญา ได้แก่การใช้สตินำทางให้เกิดปัญญาหรือทำงาน ร่วมกับการใช้ปัญญา โดยมีสติควบคุมอารมณ์และใช้ปัญญาเป็น ตัวพิจารณา ให้รู้และเข้าใจ <coughs> อารมณ์นั้นวิธีการฝึกแบบนี้ไม่ได้เน้นที่สมาธิ แต่สมาธิได้รับการฝึกและเจริญสมาธิไปด้วย และพร้อมที่จะช่วยส่งเสริมการ ใช้ปัญญาให้ได้ผลดียิ่งขึ้น การฝึกเช่นนี้ได้แก่การฝึกโดย วิธีของสติ อะไร ปัฏฐาน
หัก5 คะแนน
สติปัฏฐาน
หัก5 คะแนนเลย
คะแนนพอเด้อนี่ให้5 คะแนนพอแล้ว
สติ ปัฏฐานเรียกได้ว่าเป็นการเจริญสมาธิในชีวิตประจำวัน 2. การฝึกเพื่อสร้าง สมาธิหรือมุ่งสู่การ สร้างสมาธิเพียงด้านเดียวได้แก่การใช้สติ คอยควบคุมอารมณ์ไว้ให้จิตอยู่กับ อารมณ์นั้นหรือ เป็นวิธีตรึงจิตให้อยู่กับอารมณ์นั้นๆเป็นวิธีการ ที่เน้นสมาธิโดยตรงมุ่งสู่การพัฒนาจิตปัจจุบัน นั้น ปัจจุบันการพัฒนาจิตใจควบคู่ ไปกับการพัฒนา ด้านวัตถุมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะพัฒนาการด้านวัตถุอย่างเดียวก็ให้เกิดปัญญา เกิดปัญหามากมายด้วยความเครียดและความเห็นแก่ตัว ของบุคคลในสังคม เพื่อป้องกันและขจัดปัญหาดังกล่าวจึงควรส่งเสริมให้ทุก คน พัฒนาจิตด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นการพัฒนาจิตให้รู้เท่าทันโลกรู้จักชีวิตตามเป็นจริง เพื่อลดละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน อันเป็นผลให้จิตบริสุทธิ์และเกิดปัญญา การบริหารจิตและเจริญปัญญา เป็นการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา มาปฏิบัติจนเห็นผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมุ่ง
ไป
ให้เด็กและเยาวชนปฏิบัติตามโอวาท3คือ เว้นชั่วด้วยการรักษาศีล ทำดีโดยการประพฤติธรรมและทำจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ด้วยการฝึกสติบริหารจิตและเจริญปัญญา ดังตารางต่อไปนี้ 1. รักษาศีลประพฤติธรรมบริหารจิตเจริญปัญญา ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนกัน มีเมตตากรุณาฝึกสติปัญญาปัฏฐาน 4 ได้แก่ ไม่ลักขโมย ประกอบสัมมาอาชีพ รู้สึกรู้ลึกรู้ในกาย ไม่ล่วงละเมิดสิ่งที่ผู้อื่นและผู้อื่นรักและหวงแหน สำรวมในการระลึกรู้ในเวทนา ไม่พูดเท็จ เว้นวจีทุจริต 4 รักษาสัจจะ ระลึกรู้ในจิต ไม่เสพของเสพติดให้โทษ มีสติสัมปชัญญะ
แม่ ไม่บุญแม่
ระลึกในธรรมะหลักการสำคัญของวิธีคิดแบบอริยสัจคือการเริ่มต้นจากปัญหาหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยกำหนดรู้อะไรคือปัญหาที่แท้จริงโดยกำหนดปัญหาให้ชัดเจนทุกจากนั้น <coughs> สืบค้นหาสาเหตุหลายๆสาเหตุ เหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดปัญหานั้น สมุทัยในขณะ เดียวกันก็คิดกำหนดเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาการ แก้ไขปัญหาแต่ละสาเหตุเป็นไปได้หรือไม่ แล้วคิดวางแผนวิธี การปฏิบัติที่จะแก้ไขสาเหตุของปัญหาโดยสอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนดไว้ นิโรธ จนกระทั่งสามารถมีแนวทางที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มรรค ขอจบแค่นี้ครับ